ค่ะเอาขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีได้ไหมคะ โอเค โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยความประทับใจแรกเกิดแล้วค่ะพี่ขาโอเคไหมเนาะอันแรกก่อนก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ท่านเคยได้ยินคำว่า the best version ใช่ไหมคะ the best version ใช่ไหมคะ คุณครูคนนี้ไม่เคยเชื่อคำว่า the best version ทานดีมากเลย ฉันเก่งที่สุดในปัตตภีนี้ละอ่า ประเด็นคือถ้าท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งดูแลเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายบุคลิกภาพภาษากายรอยยิ้มไม่ต้องก็ได้ ประเด็นคือท่านอาจจะไม่ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตก็ได้โอเคดังนั้นสิ่งนี้มันสำคัญมาก มุมที่สองคนจะประทับใจท่านจากการที่เขาได้ยินท่านพูด ถ้าสังเกตนะแจ้งถึงกลยุทธ์ต่างๆ วิสัยทัศน์สะท้อนความคิดสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ แข็งแกร่งเข้มงวด มุ่งเน้นไปที่วินัย จะใช้ตอนที่อธิบายถึงกระบวนการและขั้นตอนต่างๆ มีความเร่งรีบวุ่นวายโกลาหลเตือนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เสียงที่ใช้ก็จะเป็นเสียงที่ห้วนแบบนี้แหละค่ะ จะออกมาเป็น character แบบดุๆ เพราะ warrior คือนักรบ โอเคไหมคะ นิดไม่ชอบพี่อะค่ะเห็นไหมแปลว่า character ที่ท่านเลือกอะมันอาจจะไม่เหมาะสมกับบริบทก็ได้ ดังนั้นคำตอบนี้ค่ะก็คือ ไม่มี character ไหนดีที่สุดถูกไหมคะท่าน มันมีแต่เพียงว่า character ไหนที่เหมาะสมกับบริบทสถานการณ์นั้นๆมากที่สุดต่างหากและในการที่ท่านเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำแล้วอะค่ะ ท่านต้องมีการบริหารทั้งสาม character เนี้ยไปด้วยกันด้วยเห็นไหม
ด้านหน้ากันมากขึ้น
แปลว่าท่านจะกลายเป็นคนไหล่ห่อ ท่านดูครูนะ ถ้าหัวไหล่สองข้างไปชิดด้านหน้ากันเยอะมากขึ้นไหล่ห่อและหน้าเชิดนะคะ พอไหล่ห่อปุ๊บตาท่านจะเหลือบมองต่ำคางท่านจะก้มลงพื้น แล้วเวลาท่านเดินก็จะกลายเป็นคนไม่มีราศีแบบนี้ แล้วเหมือนแบบท่านไปขโมยของอะไรเข้ามา ถ้าจับคู่กันได้แล้วอ่ะสบตากัน A กับ B สบตากัน อ่ะตรง <laughs> อ่าเช็คให้หน่อย อย่าเอาแค่แตะกันเบาๆ พอท่านนึกไม่ออกท่านจะดีดนิ้วตัวเอง เห็นไหมคะ ดังนั้นล็อกมันที่ปลายข้อนิ้วเบาๆเป็นอาวุธของนักพูดนักนำเสนอเห็นไหมคะ นิ้วเนี่ยต้องเรียงชิดติดกัน แต่ตอนท่านพูดอ่ะมันอาจจะไม่ได้ชิดติดกันขนาดนี้ แต่ตอนเรียนตอนนี้อยากให้ท่านคิดว่ามันต้องชิดติดกันไว้ก่อน เพราะชีวิตจริงตามธรรมชาติ ท่านอาจจะไม่ได้ชิดกันขนาดนี้ แต่มันก็ยังคงแบบภาพลักษณ์ที่สวยอยู่เห็นไหมฮะอ่ะนิ้วนี้เรียงชิดติดเนาะอ่ะระวังฟันคอเพื่อนด้วยนะอ่ะฟันโชะโชะปุ๊บสายตาครูมองไปตามมือของครูด้วยนโยบายที่หนึ่งแล้วมือข้างซ้ายที่ไม่ได้ใช้ไว้ที่ไหน standby ไว้ที่สะดือข้อมือเนี้ยต้องล็อกให้นิ่งเลยค่ะ แล้วถ้าจะสะบัดให้สะบัดที่ข้อศอกแล้วล็อกเอาไว้ปั้งเห็นไหมฮะข้อศอกล็อกไม่ใช่ข้อมือล็อก เห็นไหมข้อมือนิ่งเฉยๆแต่เวลาหยุดต้องหยุดที่ข้อศอก การหมุนมือแบบนี้เป็นการบอกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเป็น dynamic ด้วยนะเป็นพลวัตด้วยค่ะเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงได้นะเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า มากยิ่งขึ้นได้สร้าง power ได้ดูมือคุณนะสร้าง power ได้เห็นไหมคะ ดีมาก หลังจากนี้นะคะ พอท่องเสียงฟาปุ๊บโดเรมีฟาฟานะ พอฟาเสร็จปุ๊บให้ท่านพูดคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พร้อมกัน โดยใช้โน้ตเสียงฟาในการกำหนดคำว่าสวัสดีฟา สวัสดีค่ะ นี่นี่อยากให้ energy มันออก ให้ท่านเอียงคอหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ อ่าเราจะเดินคล่อมเส้นนะคะ ผู้ชายจะเดินคล่อมเส้น ผู้หญิงเวลาเดิน เราจะเดินบนเส้น โอเคไหมมีเส้นอยู่ แปลว่าเท้าเราจะว่าเดินบนเส้นดูนะคะ ยังไหวอยู่นั้นแหละค่ะอาทิสะโพกตามแรงโน้มถ่วงซ้ายขวา โอเค เอาปรบมือให้กำลังใจได้ดู แบ่งแขนด้วยเดินกลับมาค่ะแบ่งด้วย ของท่านถัดไปมาเลย ท่านท่านระวังปลายเท้าอย่าให้มันแบะออก อย่าให้แบะออกนะคะปลายเท้าลงไปข้างในท่านลองเดินช้าๆค่ะ ให้ทุกคนสายตามองท่านให้ได้อ่า ดีมากอ่าสวยค่ะสวยค่ะ ยิ้มสวยด้วย โอเคถัดมาเลยค่ะ ดีค่ะดีค่ะ ปุ๊บแล้วมันมีเสียงแบบเสียงก๊อบแก๊บที่มันไม่ใช่เสียงแขน พนักหลังไม่ได้มีไว้ให้พิงหลัง พนักรอบตัวมีไว้กันตกเฉยๆ พนักรอบตัวมีไว้กันตก แต่ไม่ได้ให้เอาไว้เอาเพื่ออวัยวะเราไปวางทับมันโอเคไหมฮะเออเอามาประสานกันเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ประสานกันแบบนี้ล็อกที่ปลายข้อนิ้ว แล้วเอามาวางไว้บริเวณที่หน้าตักวางอย่างไรก็ได้ให้ข้อศอกออกไปทางซ้ายขวาแบบเป็นสามเหลี่ยมโอเคไหมคะ จากนั้นตามองตรงไปข้างหน้าทางขนานกับพื้นอ่าแบบนี้ล่ะค่ะ โอเคไหมคะ เหมือนท่านมือของเราเราจะเอาซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายก็ได้ ข้างไหนใส่แหวนเพชรเม็ดใหญ่หน่อยก็เอาข้างนั้นไว้ด้านบนโอเคไหมคะแล้วปิดแล้วก็วางไว้ตรงกลางแบบนี้ ตามองตรงไปข้างหน้าทางขนานกับพื้นข้อศอกไปพาดมันหน่อยท่านลองดูนะ ตัวครูยาวแปดเมตรเลยค่ะอันดับที่สามคือยิ้มเห็นทั้งฟันบนฟันล่างคือการฉีกยิ้ม ฉีกยิ้มสวยมากค่ะ โลกสดใสเลยเห็นไหมสามวินาทีหนึ่งสองสามเปลี่ยนนะหนึ่งสองสามเปลี่ยนเออค่ะ เวลาจะแบบเอ้ย movement ไปหาใครอ่ะ เวลาไปอ่ะ ค่อยๆไป ให้เขาได้เตรียมตัวว่า จะเป็นเขาแล้วล่ะ จะเป็นแล้ว จะเป็นแล้ว แล้วขวักไขว่มากในงานมอเตอร์โชว์พริตตี้ เอ็ม ซี เดินขึ้นมา สวัสดีค่ะ ลากเสียงเพื่อให้คนหันมองก่อน เสร็จปุ๊บเขายกมือไหว้เขาถึงจะเห็นว่าท่านยกมือไหว้แต่ให้ท่านเอามือจับสองข้างแบบนี้นะคะปลดมันลงไป ปลดลงไปให้มันอยู่ตรงข้อศอกแบบนี้ก่อน รอไว้ก่อน รอไว้ก่อนเห็นไหมคะพอนี้คู่ขา ได้ยังคะขวาได้เนาะเสร็จปุ๊บเปลี่ยนเอามือซ้ายอ่ะมาจับที่ปลายปลอกแขน จับเสร็จ ปากสูบจะหันไปทางด้านขวาเห็นไหมโอ้โหดีครับตาหลังท่านมามามาปากสูบจะหันไปทางด้านขวา จากนั้นซ่อนแขนเสื้อสูทเอาไว้ผลักไปด้านสองข้างไปนะมือสองข้างไปจับข้างหลังปกตรงกลาง จับตรงกลางแล้วค่อยๆรีดการรีดครั้งนี้จะเป็นการรีดครั้งเดียวเพื่อให้ปกท่านตั้ง